ว้าวทุกคนมีรถส่งของมาให้เรารีวิวด้วยไหน โอ้โห มีถุงผลไม้ด้วย แล้วก็ถุงผักไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้โห พริกหยวก อันนี้อร่อยเอาไว้ผัดพริกหวาน แครอท อันนี้แครอทสีส้ม ผัดข้าวผัดได้ มะเขือเทศก็มีนะ สีแดง กินแล้วทำให้ผิวใส อย่างต่อไปนะคะ อันนี้คือมะเขือม่วง เอาไว้กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะทุกคน กะหล่ำก็มีนะ เอาไว้ทำผัดผักได้นะคะ ข้าวโพดสีเหลือง เอาไปย่างกินก็อร่อยนะ อันนี้ผักกาดสีเขียวนะคะ เอาไว้กินกับส้มตำได้นะคะทุกคน ในถุงนี้ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูถุงผลไม้ต่อนะคะ นี่นะคะถุงผลไม้ของเรา แกะกันเลย ไหนทุกคนถุงผลไม้มีอะไรบ้าง ว้าวทุกคนองุ่นสีม่วง น้องเราชอบกินองุ่นมากๆเลย กล้วยนะคะทุกคน กล้วยหอมมากเลยค่ะ มะนาวก็มีนะคะ อันนี้กินแล้วหวานเจี๊ยบมากเลยค่ะ สตรอเบอรี่ก็มีนะทุกคน ลูกใหญ่มากๆเลย สีแดงสวยมาก ส้มก็มีนะคะทุกคน ส้มลูกใหญ่มากๆเลย สับปะรดก็มีนะคะ อันนี้สีเหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ น่าจะเปรี้ยวมากๆเลย สาลี่ค่ะทุกคน สาลี่ก็อร่อยนะคะ แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ลเราชอบกินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลย ได้ประโยชน์ด้วย แอปเปิ้ลเขียวก็มีนะคะ น่ากินมากๆเลย ผักและผลไม้มีประโยชน์นะคะทุกคน และมีวิตามินด้วย อย่าลืมไปกินกันนะคะ คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย